คือเขานัดเที่ยงไงแล้วมาถึงอ่ะ บ่ายสาม
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ออกจากบ้าน สิบโมงเช้านะคะ นั่งรถเมล์มา สองชั่วโมงกว่านะคะ ถึงที่นี่ประมาณเที่ยง พี่บอกมาถึงเที่ยงนิดๆนะคะ เราก็เดินไปเดินมา สวัสดีค่ะ บ่ายสองบ่ายสองสี่สิบสอง
หนีกรุงเทพมาเจอรถติดที่ แอล เอ สวัสดีทุกคนจาก แอล เอ นะคะ คุณอยู่กับ FAROSE และนี่คือ
ไกลบ้าน
เป็นงานกันที่สุด ไกลบ้านเทปนี้ขอขอบคุณชับค่ะ ตอนนี้ทางชับมีแคมเปญใหม่นะคะ ว้าวชับบ์ คุ้ม สอง ต่อเมื่อซื้อประกันภัยการเดินทางต่างประเทศ คุ้มที่ หนึ่ง รับส่วนลดทันที สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุ้มที่ สอง รับ Starbucks e-Coupon สูงสุด เก้าร้อย บาทนะคะ เมื่อจ่ายเบี้ยประกันตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป อย่าลืมใช้โค้ด FAROSE สิบแปด ค่ะ ใส่โค้ดด้วยนะคะ เขาดู conversion วันนี้นะคะ ดารา ดารา แอล เอ นะคะ แตงโมและโบค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออฉันคิดแล้วว่าวันนี้มาเจอนางสองคนฉันต้องเตรียมแก้วหู มันเจียวจ้าวมาก
นี่ไงเห็นไหมเสียงดังไวๆโดนรอบข้างกลบ
แถวเนี้ยจะมีคนบ้าเยอะก็เหมาะที่จะพาแตงโมมานาง fit in เหมือนคนทั่วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแกรอไปที่ชายหาดก่อนแล้วเดี๋ยวแกจะบอกว่าฉันปกติ มันจะมีลานสเก็ตบอร์ดเว้ย
ใช่สเก็ต
เออ
เออพวกแบบ
ดูเหมือนจะมีทุกอย่างอยู่ตรงนี้เลยเนาะเหมือนแบบ
ใช่
มันจะมีอันนั้นอันนี้อันโน้นเออมันมีอะไรที่ฉันมองไปก็คือหัวหินอะ คือนัดนัดมาทำไมคนนัดฉันที่มาจากเมืองไทยให้มาดูสิ่งนี้เหรอ
ยังไม่ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงความเจริญอยู่ลึกกว่านี้เดี๋ยว
ก็มาแคลิฟอร์เนียก็ต้องมาทะเลไง เออก็จะแบบ surf
ใช่เนี่ยคนมึงก็มาดูเอาไว้พี่ว่าคนเขาฮูฮาไอ้นี่กัน
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเอาเนี่ยเหรอที่เขาฮูฮากันอะไรเงี้ยจริงนะเวลาฝรั่งแบบต้องไปเที่ยว beach อะไรเงี้ยเราแบบ beach มึงก็ <laughs> ก็ไม่ได้แบบว่า <laughs> ขนาดนั้นเลยแล้วน้ำตอนนั้น
หุยตรงนั้นดีมากเลยอ่ะ ไม่กล้าถ่าย
นั่นไง
ดีคืออะไรดี
ไปเลยอ่ะ ดูดิ
อะไรล่ะ
เนี่ย
นั่นไงตรงนู้นตรงนู้น
เห็นยังอ่ะ
อะไร
นู่น
แน่นมาก
หมายถึงผู้ชายเหรอ
กางเกงเหลืองใช่ไหม
ต้นมะพร้าวมั้ง
<laughs> เออ
แกฉันมีคำถาม
เออ
เรารีบเดินไปไหนอ่ะ ทรายมันเข้ารองเท้า
<laughs> ไม่รีบไม่รีบกลัวกลัวไม่ถึงไงเดี๋ยวหาว่าหัวหินไงเนี่ยพี่พายก่อนถอดรองเท้า
อ๋อต้องไปให้มันสัก
ต้องไปให้มันถึงตรงนั้นเออ
สักบริเวณหนึ่งจะไม่ใช่หัวหิน
ไม่คือจะที่ตรงนี้ที่ดังก็คือจะเป็น Muscle Beach ก็คือ
ใช่
ไม่ใช่
อ้าว
ที่ดังคือ Muscle Beach อันเนี้ยดัง
ของมึงอะเบา
ไม่ไม่มุกมุกมุกนี้เจอตลอดนะ อันที่ไม่ดังก็จะเป็น
Muscle Beach
เออเหมือนเมื่อกี้มึงอ่ะก็มึงอ่ะชอบเล่นมุกอย่างนี้เป็นยังไงล่ะ
แล้วดูนะ นี่นะไปแขกรับเชิญเดินนำแล้วให้ชื่อกับใคร
อะไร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 
อ้อมข้างหลัง
อ่ะเข้าเรื่องวันนี้นะคะ น้องสาวทั้งสองนะคะ ได้คิดธีมมาแล้วว่าจะพูดเรื่องอะไรในไกลบ้าน ตอนหัวหิน <laughs> มีการคิดมาแล้วด้วยว่า เจ๊วันนี้หนูจะพูดเรื่อง unemployment <laughs> ก็เลยบอก unemployment อะไรวะ เอาจริงนี่ก็เพิ่งมาอัปเดตเหมือนกัน ว่าทั้งสองนาง
ไม่มีงาน
ตกอยู่ในช่วง unemployment ของโบนานยัง
ใช่ค่ะ ประมาณสองเดือนค่ะ แต่ก็คือ
ที่ว่างงาน
ว่างงาน แต่ก็คือโชคดีมีผัวก็เกาะผัวกิน
เฮ้ย
ผัว เฮ้ยทำไมกูก็มีผัวไง
ไม่เขามีผัวมีลูกไงเขาก็ผัวทำงานคน
เออ
ไม่ทำไมต้องข่ม
เดียว
ฮะ
ผม
ทำไมต้องข่มคนไม่มี
งงงงงตกใจ
มันแรงอ่ะ
งง
ตกใจว่าเฮ้ยกูสรุปว่ากูผิดใช่ไหมหรอว่ากูเกาะผัวกิน
มันแรงอ่ะ ทำไมอ่ะ
ต้องแบบ
ก็คือเมื่อสองเดือนที่แล้วเพิ่งจะ
อ่า
เพิ่งจะ
เพิ่งโดน off lay off จากงานค่ะอือหือแต่ก็ไม่เป็นไร
โดน lay off อืม
คือคือโบก็คือมีมีลูก แต่ว่าจริง ๆ หลายคนที่ที่อเมริกาน่ะ ผู้หญิงหลายคนก็คือพอมีลูกก็คือไม่ทำงานนะ ก็คืออยู่บ้านเลี้ยงลูก เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกมันสูงมากที่นี่
อืม
เออ คือค่า day daycare นะ ก็คือพอแล้วพอเป็นแม่แล้วเป็นแบบ working mom ก็คือเหนื่อยมาก
บางคนเลือกไปทำงานแล้วเอาลูกไปฝากไว้
ใช่แล้วก็จ่าย
ใช
หรื่อ
เพิ่มไง
ซึ่งค่าดูแลลูกมันแพงกว่าที่ดูแลเอง เพราะฉะนั้นเลี้ยงเอง
ใช่
ประหยัดกว่า
คือ ค่าเอาลูกเข้า daycare พอๆกับค่าบ้าน ฉันจ่าย week ละ
อ๋อเหมือนเช่าบ้าน
ก่อนที่ลูกฉันอะจะสองขวบ week ละ สี่ร้อยสี่สิบ ดอล
ใช่
ถ้าเกิดว่าเอาไปฝากเลี้ยงอ่ะ ค่าใช้จ่ายมันแพงมาก
อ่า
เพราะฉะนั้นเลี้ยงเองเถอะ
ใช่
ใช่
ก็เลยต้องออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงลูก
เออ
แล้วมัน make sense กว่าด้วยนะในกรณีที่ว่าอ้าวกูทำงานแทบตายไม่ได้อยู่กับลูกกับผัว
ใช่ อืม
แล้วเสร็จก็เอาเงินทั้งหมดที่ทำมาได้
เออ ไปจ่าย
อืม ใช่ไปจ่ายเออ
บวกกับเงินของผัวเนี่ยไปจ่ายค่าให้คนอื่นมาเลี้ยงลูกเรา
เออ
เออ
ก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ก็
งั้นฉันหยุด
งั้นกูเลี้ยง
ฉันเลี้ยง
งาน
เอง
เอง
เพื่อเลี้ยงเ
เออใช่
อ่า
ก็คือผู้หญิงหลายคนก็คือมักที่จะเป็น
อง
stay at home mom
เครียดไหมคะ
ก็ตอนแรกก็เครียดเพราะว่าเหมือนแบบไม่เคยไม่เคย
โบ
unemployed ว่างั้น แต่ว่าพอพอได้อยู่จริง
อืม
ๆ ก็ค่อยมารู้สึกว่า เออ พอเป็นแม่ที่แบบเป็น working mom แล้วก็ต้องมาเลี้ยงลูกอีก แล้วก็คือที่ที่นี่มันไม่สามารถที่จะให้คนมาช่วยช่วยงานบ้านได้เยอะอะนึกออกไหม
เข้าใจเราต้องทำเองอืม
มันก็จะมีของเออทุกอย่างต้องทำเองอาหารก็ต้องทำเองไม่ได้แบบว่าหาซื้อกินแบบที่ไทยได้ง่าย ๆอะเออเออแล้วพอหยุดแล้วก็มา
อืม พอพอหยุดแล้วก็ได้รู้ซึ้งว่าเออจริงๆได้พักก็ดีเหมือนกัน แล้วก็มาได้มาทำงานบ้าน
เออใช่พักก็ดีก็เลยไม่ค่อยเครียด เพราะก็คิดว่า กูก็คงไม่ตกงานไปตลอดชีวิตอะเออ
<laughs>
เออ แล้วก็คือโอกาสที่กูจะได้พัก
ไม่ใช่แล้วตอนพูดประโยคเนี้ยแล้วผมมันก็เซิงขึ้นนะ
ก็คงจะไม่ unemployed ไปทั้งชีวิต
แล้วมีความแบบน่าสงสารนะ มีความแบบหมดอะไรตายอยากมากเลยอ่ะแบบเออกูคงไม่ตกงานไปทั้งชีวิตอ่ะ
คนที่เป็นแม่จะเข้าใจมันมันยากกว่านั้นเพราะบางทีลูกบอกว่าวันนี้อยากกินนักเก็ตได้ค่ะแม่ทำนักเก็ตเสร็จเปลี่ยนใจไม่เอานักเก็ตแล้ว
อืม มันจะมีลูกผมตรงหลังหูอ่ะเด็กอ่ะดึงต่อไปนี้ไม่ได้แล้วกูต้องกินนักเก็ตเพิ่ม
เขื่อน ถ้าจะลงไปแล้วถ้ากลัวจมน้ำก็ให้ไปตรงที่มี lifeguard นะคะแล้วก็ช่วยดูดูด้วยว่า lifeguard หล่อไหม
ซึ่ง lifeguard ที่หล่อก็จะไม่ช่วยเราอยู่ดีทีนี้พอเราโดน lay off ใช่ปะและอย่างพวกค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยอ่ะเราก็มันกลายเป็นภาระสามี
อืม อือหือ ก็เป็นก็ต้องหาผัวที่รวย
อืม
<laughs> ก็คือรัฐรัฐดูแลดีอยู่ ถ้าเราโดนออกอย่างเงี้ยก็คือถ้าเราโดนออกแบบว่าเราไปโกงเขาเราไปขโมยเงินบริษัทอะไรเงี้ยก็คือรัฐจะไม่ไม่ช่วย
อืม อืม
นึกออกไหมถ้าเราไปแบบ sexually harass คนอื่นอ่ะถ้ามีความผิดเงี้ยก็จะไม่ช่วยแต่ถ้าเราโดนออกเพราะว่า
ออกแบบ มีความผิดอ่า
lay off หรือว่าเพราะว่าแบบบริษัทปิดไปหรืออะไรประมาณนี้ที่มันมีอยู่นอกความ
อืม
control ของของตัวบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็คือรัฐก็คือจะช่วย unemployment ให้
ช่วยจ่ายให้ต่อ
ช่วยจ่ายให้
ต่อเดือน
ต่อเดือน
อืม
แต่ก็ถือว่าดียังมีส่วนนี้มาช่วย
ก็กินอยู่ได้เออก็มีสามารถช่วยได้อะไร
อืม
อ่าก็เป็นกำลังใจให้โบนะคะสำหรับการพักผ่อนในช่วง unemployment
อย่างงี้อืม ค่ะ
ส่วนอีกคนนะคะที่ไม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 ่เจอภาวะ unemployment นะคะเพราะไม่ถูก employ แต่แรก
ใช่ <laughs> กู unemployed จนชิน
ไม่ไม่มีการ employ แต่แรก
เออ
อ่าแตงโมยังไงคราวที่แล้วเราทุกคนยังจำได้ถึงเอางี้ฉันพูดอย่างนี้ดีกว่ามาคุยกันเรื่องฮอลลีวูดเรื่องการเป็นนักแสดงการต้องแบบไป cast สนุกสนานใครยังจำได้นะคะที่แล้วเนาะออดิชั่นต่างๆการแบ่งเงินอะไรยังไง
อืมอืม
สิ่งที่คนจำได้คืออ๋อเจ๊คนที่โหนเสาไฟ
เออ
ก็คือทั้งหมดในในคลิปนั้นนะไม่มีใครจำอะไรได้เลยแต่โด่งดังจากการโหนเสาไฟ
ใช่ ใช่
และขอบคุณทุกท่านที่เอาคลิปแตงโมไปลง TikTok และแตงโมไม่ได้สักบาทเลย
ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะ
ไม่รองเท้า
เพราะว่า TikTok บอกว่า dangerous act แต่คนอื่นเอาไปปิดหน้ากูทิ้งไม่
อืม
dangerous
อ๋อ
เพราะสิ่งที่ dangerous คือ
ก็
ไม่คือ
หน้ากู
เออคือหน้ามึงสรุป
เราพยายาม เราพยายามจะไปเคลมแล้วเหรอ
หน้าเธอ
โอ้ยส่งไปทุกช่องทางแล้วแม่
บอกว่าเป็นคลิปของเรา
ส่งไปใน TikTok ส่งไปไม่คือคือเราอ่ะไม่ได้ไปพยายามว่าแบบให้มันออกออกอยู่นี่อะไรเงี้ยคือไม่ได้ไปบอกให้คนอื่นเขาเอาลงนึกออกปะเพราะว่าเขาเอาไปแล้วเขาเอาไปตั้งนานแล้วเขาเอาไปตอนที่ฉันไม่รู้ตัวว่าคลิปกูไวรัลคลิปข้าพเจ้าไวรัล
อ่า นะเพราะฉะนั้นนอกจากตกเสาไฟเจ็บตัวแล้วนะคะโด่งดังไวรัลใน account คนอื่นยังไม่ได้เงินและพยายามจะอัพตัวของตัวเองลงไปแข่งเพื่อให้แบบ officially เขาบอกว่าไม่ได้อันตราย
เออ
น่าเอ็นดูมาก
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ยังมีอีกหลายเสาบริเวณนี้นะคะ
ไปต้นปาล์มต้นปาล์ม
เดี๋ยวตายแล้ว
อ่าแล้วช่วงนี้แตงโมทำอะไรอยู่บ้างอ่า
อ่าตอนนี้นะคะเพราะว่ามันคือมันเหมือนเป็นกงกรรมกงเกวียนเนาะ
อืม
อยู่นี่ก็โควิดกลับบ้านพ่อตายกลับมาใหม่ประท้วง
อืม
คือกลับมาถึงสิ่งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยพูดคำว่า <laughs> คุณพ่อเสียชีวิต
อ๋อคุณพ่อเสียชีวิตอ่ะ
เอ่อที่พูดว่าพ่อตายไม่ได้เป็นมุกนะคะ
ไม่มีหลักฐานไปดูที่ช่องกูได้ตายจริง <laughs> เสียชีวิตจริง
อ้อยหลังจากอ่าหลังจากกลับมา หลังจากกลับมากะว่าเนี่ยจะมาเริ่มต้นใหม่
อ่ะ
กับการ ตามหาความฝันเป็นนักแสดงต่างๆ
อ่ะ อ่ะ
แล้วล่าสุดคือมีประท้วง
ใช่ก็คือล่าสุดเนี่ย
อ่า
นักเขียนเขาประท้วงกันค่ะ
เป็นนักเขียนแบบนักเขียนเขียนบท
นักเขียนนักเขียนบททีวีภาพยนตร์อ่าแล้วก็คือเหมือนกับถึงช่วงที่ต้องต่อสัญญาแล้วเขาค้นพบว่าสัญญาที่มันผ่านๆมาเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้
อืม คือมันเหมือนกับไม่ได้จ่ายในราคาที่
มันไม่ยุติธรรม ที่ที่เขาจะมีชีวิตอยู่ได้โดยที่เป็นนักเขียน
อ่า
อ่าตอนนี้นักเขียนทุกคนต้อง second job ต้องไปขาย real estate ต้องไปขับ
อืม
Uber ต้องทำอย่างอื่นเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้เพราะว่าสมัยคือมันมีเหตุผลสองอย่างหลักๆเลยที่ประท้วงนะสำหรับ
อืม
อืม
นักเขียน
อืม
ก็คือ ยุคของการสตรีมมิ่งยุคทองของการสตรีมมิ่ง
อ๋อเพราะมัน
ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
มันเปลี่ยนเนาะ
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนอ่าแล้วก็ เอ ไอ
หมายความว่าจะใช้ เอ ไอ ในการมาเขียนบทแทนอย่างเงี้ยหรอ
คือสตูดิโอเขาเห็นว่ามันมีเทคโนโลยีนี้ที่เขาต้องการเอามาใช้และเขาบอกว่าเขาจะไม่ discuss เทคโนโลยีที่เขาจะใช้กับสหภาพนักเขียนนึกภาพไหมในขณะที่นักเขียนบอกว่าอ้าวแต่
อืม อ๋อ
you จะเอา เอ ไอ เข้ามาแล้วบอกว่าเดิมจ้างแปดคนตอนนี้ขอสองคนแล้ว เอ ไอ อย่างเงี้ย
อืม
นึกภาพไหมเขาต้องการจะประหยัดเงินเขามองว่าไตรมาสหน้าทำยังไงได้เงินมากที่สุดแต่ไม่ได้มองถึง
อืม อืม
ความยั่งยืนของวงการ
อืม
อืม
คือถ้านักเขียนล้มหายตายจากไปเพราะอยู่ไม่ได้ด้วยการเขียนเพียงอย่างเดียวทุกคนคะนักเขียนฉลาดไม่งั้นไม่เป็นนักเขียนนะคะเขาทำอย่างอื่นได้แล้วสุดท้ายถ้าเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ไปขาย real estate แล้วทีนี้ก็ไม่มีใครเขียน Game of Thrones ให้มึงดูแล้ว
อ๋อ
ก็คือแบบว่าเออก็หมายถึงว่าเออเหมือนแบบ มันมันเหมือนกับว่ามันจะทำให้การเรียนรู้ของนักเขียนที่จะเติบโตขึ้นมาแล้วสุดท้ายจากนักเขียนไปเป็น editor ไปเป็นโปรดิวเซอร์ไปเป็น
อืม
showrunner เนี่ยมันจะฆ่าตัดตอนใช่ไหมมันจะกลายเป็น you ทุกคนเนี่ยเป็น gig economy ทุกคนถูกจ้างเข้าไปในสิ่งที่เรียกว่า mini room ก็คือเป็นห้องเล็กๆที่แบบว่าอ่ะฉันจ้างเธอสองคนมาเขียนเออมาทำเนี่ยมาทำ
อืม ทำอันนี้ ทำเสร็จปุ๊บไป
ทำเสร็จทุกสวัสดีจ้างมาแค่นี้เออ
อืม
ไม่ได้เป็นการไต่ career path เหมือนสมัยก่อน
ใช่สมัยก่อนเนี่ยทำเรื่องหนึ่งซีรีส์ที่ไม่ใช่สตรีมมิ่งเนี่ยซีรีส์ทีวีเนี่ยเขายี่สิบสอง
อ่า ค่ะ
episode
อืม
จ้างพี่ทีนึงรู้ว่าต้องมาเขียนให้เรื่องนึงเนี่ย
เออ
พี่รู้แล้วว่าพี่มีการันตีจ้างสี่สิบ week
แล้วเราก็คำนวณคำนวณรายได้ของเราได้
อืม
ใช่แล้วพี่ก็คือมีมีคนในห้องเต็มเลยนะสิบยี่สิบแบบสิบกว่าคนแล้วก็คือพี่รู้คนนี้หัวหน้าคนนี้รองนะพี่ไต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 ่
ว่า เออ
อืม
วันหนึ่งพี่จะได้เป็น showrunner นึกออกไหม
อ่าเห็น career path
ใช่มาแล้วมันก็มันมี community มีอะไรแต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นแบบห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
อ่า อืม
แล้วทุกคนก็อ่ะจบแล้วไปจบแล้วไปจบแล้วไปแ
อืม
อืม
ล้วก็มาให้ตัวแม่จัดการคือวันใดวันหนึ่งตัวแม่ตายจากไปเนี่ย
อืม
ตัวน้อยไม่รู้ทำไงแล้วนะ
อืม
มันก็สร้าง connection ไม่ได้ด้วยป่ะเพราะว่าเหมือนไม่รู้เพราะว่าเราทำของตัวเราเองแล้วก็บทเสร็จก็กลับแทนที่พออยู่ด้วยกันก็คือเหมือนได้
ใช่
connection ได้อะไรอย่างงี้
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินลอดสะพาน
เนี่ยเรากำลังดูอยู่ว่าเราจะเดิน
เออลอดฝั่งนี้
เราเดินตรงไปแล้วไปอย่างนี้เออ
เดินอ้อม
เฮ้ยเอามันต้องเดินเราเป็นเราเป็นนักแสดง
ได้เราต้องเราเดินตรงเราเดินตรง
เราต้องเดินตรง
อ่ะพี่เดินไปก่อนนะหนูทอดหนูหนูสะพานโค้งตามไป
มึง life lifeguard ฉัน Lifeguard เขาหล่อนะ
ทำไม
ไหน
แล้วทำไมเราถึงไม่ออมไปข้างๆอ่ะ
ก็มึงก็เธออยากเข้าไปตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเล่นแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวโขกระวังระวัง
เราหัวโขกเฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวแดง
ถ้าหัวโขกไม่เป็นไร lifeguard อยู่ตรงนี้
ไม่แล้วกูก็เด็กจะรัสแอค
เห็นไหม
อุ้ยหล่อจริง
โอ้ยหล่อมาก
เห็นไหม
เออทุกวันนี้หาเงินยังไงรู้วะเขาเรียกว่าเป็น stimulated patient ว่าบอกทุกคนว่าหนูทำงานร้องไห้ นี่เรียกว่างานร้องไห้เออ
ทำงานร้องไห้
คืออะไรอ่ะ
มันคืองานที่เขาจะส่งประวัติมาให้เว้ย คือเหมือนกับว่ามหาลัยเนี่ยสอนจิตแพทย์นะ
เออ
ต้องมีคนไข้ปลอมไง
อืม
เราก็เข้าไปชื่อนี้มีปัญหานี้อะไรเงี้ย
อืม
ทุกอาทิตย์ก็คือกูหาจิตแพทย์เยอะมาก เป็น
ทำขึ้นมาเพื่อให้เขาฝึกรักษาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋
อ๋อ
แล้วชีวิตก็ตรากตรำไง
อ
กูก็ร้องไห้ทุก session เลย
เดี๋ยวแล้วคนที่เขามาฝึกรักษาเราอ่ะ
เออ
เออ
เขารู้ไหมว่าเราอ่ะเฟก
เขารู้เขารู้
อ๋อ
แต่เขาก็ร้องไห้ไปตามฉันเพราะฉัน acting ดี
อ่ะแล้วคือที่ร้องอ่ะเหตุผลที่ร้องเขาบอกว่าเพราะกูต้องมาทำงานเนี้ยค่ะ <laughs> You know I cry because I have to do this. <laughs> This is this is not in my plan. <laughs>
This is not part of the plan นี่ไงเราสามารถเอาความรู้สึกนี้ไปใช้ได้นะคะ
แล้วก็ร้องไห้จริง อ่ะกลับมาเรื่องอะไรนะ ปรับตัวปรับตัว
คือหนูกลับมาถึงประมาณแบบ ต้นแบบอีกนิดนึงก็พฤษภาใช่ไหม
เออ
พอพฤษภาปุ้มนักเขียนประท้วงหยุดหมดเลย
อืม
คือนักแสดงบางคนแบบนักเขียนคือเดินออกจากเซตแบบหยุด
อืม
Stranger Things ต้องหยุดถ่ายทุกอย่างหลายอย่างหยุดถ่าย
อ่า
เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจว่าโอ้ไม่มีนักเขียนแล้วไงอะบทที่เขียนไว้เสร็จแล้วมันอยู่ได้
อืม อืม
เรื่องที่เขาทำกันจริงๆจังๆเนี่ยนักเขียนคือเป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทำคือเล่นๆอยู่ก็แก้ทำเล่น
เออ
อืม
อี พี หนึ่งจบ อี พีสองเฮ้ยไม่ได้แล้วเพราะ
อืม
อี พี หนึ่งมันเกิดสิ่งนี้แล้วตอนที่ถ่ายไปมันเป็นอย่างนี้
อืมอืม อืม
อี พี สองแก้
เป็นฟันเฟืองที่สำคัญเออ
ใช่ใช่แล้วก็ ทำงานร่วมกันตลอดอะไรเงี้ยเออแต่ว่าพวกสตูดิโอเขาจะมีความเหมือนแบบ เฮ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องเหมือนแบบอยากจะตัดตอนตรงนั้นอะ
อ่า
ให้เหมือนกับว่าให้มาทำให้เสร็จแล้วไป แล้วก็ชั่วโมงแบบแบบเพราะว่า episode มันสั้นลงใช่ไหมจากยี่สิบสอง episode ต่อหนึ่ง season กลายเป็นแปด episode ต่อหนึ่ง season
จบ
อย่างเงี้ย
อ่า
คนก็คือเหมือนแบบหูยหางานแทบตายพอได้งานปุ๊บได้งานแปดถึงสิบ week แล้วก็ไปละ พี่ก็ต้องหางานใหม่ไง
อืม
แล้วทีเนี้ยมันไม่ใช่ว่าหืมเขียนเรื่องนึงแล้วเรื่องต่อไปก็จะได้อีกได้อีกเงี้ย
อ่า
มันก็ต้องมีเวลาที่จะหางานระหว่างนั้นด้วยพอมันสั้นๆเราก็ยังหาหา
บางทีมันก็เออ ใช่ หาอันใหม่ไม่ได้
อันอันใหม่ไม่ทัน
อ่
เอ่อทำให้ระหว่าง
อ่า
gap เนี่ยคือคือ
า
เออ
เดี้ยงไงเพราะว่าปกติอะนักเขียนนักแสดงเนี่ยเงินรายได้มันคือ mailbox money เนอะ residual สมัยก่อนนะเขาอยู่กันได้ใช่
ที่เราเคยคุยกันเรื่อง residual มันเหมือนเป็น
ใช่
passive income ว่าต้องหักให้เรื่อย
ใช่สมัยก่อนเขาจะอยู่กันได้ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า mailbox money
ๆคืออะไร
เป็น residual ก็คือเหมือนกับว่า อันนี้มึง
เออ
on air กี่ทีกูต้องได้ตังค์
คูณไปเรื่อยๆ
คูณไปเรื่อยๆ
มีส่วนแบ่ง
แต่สมัยเนี้ยนะ คือสตรีมมิ่งเนี่ย มันเป็นแบบมันเป็นอันใหม่ใช่ไหมเมื่อ
อืม
มันจะอยู่ภายใต้สัญญา New Media Agreement เดิมมันจะมีแบบ theatrical television นึกออกปะมันจะเป็น
อืม
อืม
สัญญาราคาจ่ายคนละอย่าง
อืม
แต่อันเนี้ยมันจะถือว่าโอ้สตรีมมิ่งมันคืออะไรเราไม่รู้ยังไงนับเป็น new media ตอนนี้ไม่ new แล้วนะคะ ไม่ new แล้วค่ะ
เออ
นึกออกปะ
เข้าใจละคือมันมีของใหม่เข้ามาแต่ policy มันไม่ได้ปรับให้มันเหมาะสมอ่ะ
ใช่คือตอนเนี้ยอะ
อืม
อืม
หนูอะเพิ่งฟังอันนี้มาเมื่อวานเนี้ยหนูรู้สึกว่าโหขนาดนี้เลยเหรอวะคือเราไม่รู้เยอะนึกออกปะในแง่ของนัก
อืม
อืม
เขียนเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้เราก็ฟัง
อืม
มีเพื่อนเป็นนักเขียนอะไรก็ฟังฟัง เขาบอกว่า มันวัดแบบนี้นะสตรีมมิ่งมันคือบอกว่าอะเรื่องนี้สามปีให้สี่ร้อยเหรียญ จบนะเหมา
เหมา
โอ
อ่ะเหมาเหมาเหมา
อ้าว้แต่ถ้าเกิดเอาไป stream แล้วมันมีคนดูเยอะมากอ่ะ
ไม่มีไม่ไม่เกี่ยวไงก็ให้แล้วสี่ร้อยเอาอะไรกัน
อืม อืม
ก็สัญญาคือให้ครั้งเดียวนึกออกปะต่อให้เรื่องของพี่อะดังทะลุ
อืม
เออ
ฟ้าแบบ
จบ
จบ
ราคาเหมา
ก็เอาสี่ร้อยก็เขาจะสัญญามาแล้ว
แต่ในขณะที่สมัยก่อนที่มันเป็น residual
สมัยก่อนคือ
อันนั้นคือหักให้เรื่อย
ใช่ก็คือหมายถึงว่าบางถ้าเป็นทีวีจริงๆอ่ะ rerun อ่ะได้ไปแล้วสองหมื่นสี่นึกออกปะ
เออโอ้
แต่ถ้าสามปีได้สี่ร้อย
เออ
ก็ก็เขาเซ็นไปแล้วไง
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้ของเก่าเขาก็กลับมา stream อีกนะใช่ไหมแบบซีอันที่แบบดังเมื่อแบบสิบปีที่แล้วก็เอามา
ใช่
stream ใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อีก
ใช่ใช่ใช่ อันนี้อันนี้เราไม่แน่ใจเรื่องของความแบบว่าเอ้ยถ้า Friends Friends ยังได้เหมือนเดิมเพราะว่ามันคือสัญญาเก่า
อ๋อ
ๆอ่าอันนี้คือนักเขียนบทก็คือ screenwriter ใช่ไหมแต่ว่านักเขียนบทประท้วง
ใช่ใช่ ใช่
ทีนี้มันก็กระทบคนอื่น
ใช่ก็คือกระทบปกติเนี่ยนะคะสหภาพของนักเขียนกับนักแสดงเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเขาจะมีความเหมือนว่าเธอประท้วงเหรอฉันอยากให้โลกรู้ว่าฉันสนับสนุนเธอฉันก็จะมาประท้วงเป็นเพื่อนเธอ
อืม อืม
เพราะนักแสดงเขามีแบบกระบอกเสียงที่ใหญ่กว่า
อะไรเงี้ย ด้วยด้วยด้วยจริงๆด้วยอย่างเช่นพวกคนที่เป็นทำแบบ
อ่า
Saturday Night Live คือตอนนี้สิ่งที่หยุดเลยคืออีพวก Night Show อะ Jimmy Kimmel นู่นนี่หยุดหมดหยุดหมด black out black out หยุดหมดเลย
อ๋อจริงเหรอนี่ไม่รู้นะ
หยุด
เออ
อ๋อ
ถ่าย
Saturday Night Live หยุดหยุด
เออเออเออ
อ้าวไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
สิใครจะเขียนล่ะ
on
ไม่ on ไม่มีไงเพราะคนเขียนบทไม่อยู่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วนักแสดงบางคนก็บอกว่าเขาก็เป็นนักเขียนเหมือนกัน
อืม
อืม
เขาก็เบรกเนื้อเหลือคือ
อืม
มันมีมันมีเรื่องนี้นานมาแล้วพี่ปี สองพันเจ็ด สองพันแปดอะนักเขียนหยุดไปห้าเดือนเว้ย
อืม
พวกพิธีกรอะสุดท้ายต้องออกมาแล้วทำอะไรรู้ป่ะไม่มีบทเว้ยมาปั่นเหรียญ
อันเรียนอะไรวะ
อ่าผู้ชม เนื่องจากเราไม่มีบทนะครับ <laughs> ไปเปิดดูเลยตลกมาก
All right, here we go. Let's see if we can get this mama done. Wow. Yeah, that looks good. That looks real.
เพราะว่าไม่มีบท
แล้วแล้วแล้วตอนนี้คือเขาจะทำยังไงอ่ะในเมื่อตอนนี้หยุดไปแล้วเริ่มหยุดแล้ว
ไม่ก็คือเขาหยุดตั้งนานแล้วเขาหยุดตั้งแต่ต้นพฤษภาตั้งเป็นต้นมาเนี่ยก็คือแบบหยุด
ก็
แล้วก็อะไรที่มันสต็อกแล้วมีไว้ก็ก็ฉายไปจนไม่มี
อ๋อก็ยังเล่นอยู่
นึกภาพว่าพวกสตูดิโอบางทีเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาซื้อไว้เยอะเขาซื้อไว้เยอะดองไว้นึกภาพป่ะถ่ายมา
เออเออเออ มีของดอง อ่า
เข้าใจ
อ่าเข้าใจเลยของดอง
สามสี่ปีที่แล้วเพิ่งมา on อ่า
<laughs>
<laughs>
เข้าใจค่ะเพราะว่าดองไว้เยอะ
เออใช่แต่ว่าแล้วมันก็กระทบคนแสดงเพราะว่าหนึ่ง
อ่า
พอมันไม่มีบทออกมาใหม่ก็ไม่มีการ cast
อืม
ก็ไม่มีการออดิชั่นเธอวันหนึ่งมีงานสองอย่างงานแรกต้องการเด็กทารกงานที่สองต้องการคนดำเธอทำอะไรอ่ะ
ต้องการคนเอเชียและเป็นคนบ้า
เป็นคนบ้านี่ได้นะ
เออ
ก็ใช่ไงฉันพยายามหาบทที่ที่ที่ฟิตไง
ขอให้มีขอให้มี
Crazy Rich Asian เนี่ย
เออ Crazy Asian
ไปออดิชั่นอะไม่ติดนะคะแต่ถ้า Crazy Asian อะติดติดนะ เพราะไม่ rich อย่างเดียว
ใช่ใช่ ต้องสร้าง Crazy Empire ขึ้นมาแข่งกับ Bling Empire
ไหนอะกิจกรรมที่บอกว่ามันจะมีที่หาด
มันยัง
ใช่
อันเนี้ย
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงสักทีเนี่ย
มันยังไม่ถึงสักทีนี่ไงถึงรีบเดินตอนแรกที่แบบต้องพาพี่FAROSEไปถึงจุด Amazing ให้ได้รู้ไหมว่า Friends ได้นักแสดงอ่ะได้ residual จาก Friends ปีละสิบสองล้าน
โอ้โหและสกุลเงินคือ
ดอลลาร์ไงนี่นี่ไม่แน่ใจว่าเลขผิดถูกไงเป็นแบบ
น่าจะผิดแหละถ้าพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่ามันดูเฮ้ยแต่ว่า
คือเวลาถ่ายไปแล้วพูดว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะผิดอะร้อยทั้งร้อยเวลาไปตัดอะ
ผิด
ก็ผิด ข้างหน้าเจอคนแล้ว
คนจำนวนมาก พูดมาแล้ว
คนจำนวนมาก และทุกคนกำลังกินส้มตำ
เฮ้ย เออ เธอเธอ
นี่เดี๋ยวแล้วถามต่อเมื่อกี้คือจุดชนวนก็คือ screenwriter
อ่ะ
นักเขียนบทเนี่ยประท้วงรวมตัวประท้วงแปลว่าทั้งหมดทุกคนเนาะ
ใช่
หรือว่ามีอ่ะคือ
ทุกคนทุกคนใครที่เป็นนักเขียนที่อยู่กับสหภาพอ่ะ
เพื่อจะต่อรองเรื่อง
ใช่
เรื่องอ่าค่าตอบแทน
ประมาณประมาณหมื่นกว่าคนใช่
โอ้แล้วตอนนี้คือแล้วต่อไปต่อจากนักเขียนล่ะแล้วพวกนักแสดงหรือว่าคนในกองอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ ตอนนี้สัญญาจะหมดทั้งหมดสามสหภาพ
เออ
นักเขียนประท้วงแหละ
เออ
พ่วงกับ ตกลงกันได้จ้า
ชอบนะคะที่วันนี้มีพี่บุ๋มรัญญาศรีอานนท์มาร่วมรายการของเราด้วย
เออพ่วงกับตกลงกันได้โอเคโอเค
เออ
เพราะว่าแต่ก่อนเว้ยมันคือเหมือนแบบ พอพ่วงกับแบบ คือถ้าทั้งสามหน่วยคือแบบไม่
มันก็คือยอม
ยังไงก็ต้องยอม
แต่ผู้กำกับตอนนี้ดันไปคุยกันได้
พ่วงกับเขามีเป้าหมายของเขาอะเออแล้วเขาก็คุยกันได้
อืม อีกหนึ่งหน่วยคือ
นักแสดงซึ่งจะประท้วงในเร็วๆนี้
และแตงโมอยู่ในหน่วยของ
นักแสดง
ทุกที่มีปัญหาหมด
ใช่ใช่
ถูกไหม
อยู่ต่างประเทศไม่ได้ว่าชีวิตหรูหรา
เออนี่นี่
ใช่ใช่
เออ
เป็นคนไทยบอกว่าอยู่ต่างประเทศบอกโอ้ชีวิตดี
เออไม่
คืออย่างนี้สิ่งที่เห็นใน ไอ จี อ่ะ ไม่ใช่เรื่องจริง
เขาเลือกมาแล้วไง เขาเลือกมาแล้ว
ถูกไหมฉันจะมาบอกใน ไอ จี ไหมว่าเออเงินจะไม่พอจ่ายค่าบ้านวันนี้
เออ
ถูกเปล่า
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ทุกที่มีปัญหาและทุกที่ก็พยายามหาทางแก้ถูกไหม
ใช่ โอ้ยถึงแล้วพี่นั่นไง
อ่ะ
นั่นไง ตรงนี้แหละนั่นไงคนเต็มเลยเห็นเปล่า
โอ้จริงด้วย
เฮ้ยมันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอยู่แต่ว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยเลยไปเนี่ยมันจะมียิม
แล้วแล้วแล้วเฉลยนะที่เดินมาตั้งนานอ่ะขับรถมาได้
เออว่ะ นี่ไงตรงนี้แหละ
คือตรงนี้เขาเรียก Muscle Beach ก็คือคนเขาจะมา work out ตรงนี้ที่ beach
ใช่
แล้วไหนอะ
ไม่ไม่มันมีคอกตรงนี้
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ปิดนะคะ แต่ไม่มีใครอยู่วันนี้หุ่นดีมาก
เติม
ไม่แต่ว่าปกติ
นี่
นั่นหมา
นี่นี่นี่ ก็คือจ่ายจ่ายสิบ
ใช่
จ่ายสิบเหรียญเข้าไปได้
เข้าไปเล่นได้ใช่เข้าไปเล่นยิมตอนนั้นที่พี่สาวเรามานะมีแบบมีแบบคนที่แบบว่าอยู่ตรงเนี้ยประจำอ่ะ
เออ
เขาก็เดินมาทักแล้วพี่สาวเราก็บอกว่าเนี่ยเราอ่ะเพาะกายอยู่ที่ไทยเขาบอกว่ามา
เออ
you come here แล้วก็จับพี่สาวหนูเว้ยยกงี้ ก็คือพี่สาวหนูนอนเป็นแมนอยู่ตรงเนี้ยมันจะมีรูปมันจะมีรูปที่เขาแบบว่าเขาทำกับคนที่มาเที่ยวทุกคนเลยเออมันจะมีรูปแบบ
อ๋อ
สกรีนเสื้ออะไรพวกเนี้ยเขาบอกโอ้คนนั้นหล่อมากเลยผมสั้นโบ นี่นั่นไง
โอ
เห็นไหม้หลังดีอยู่
Muscle ก็เลยเรียกว่า Muscle Beach
ใช่ใช่ก็คือหมายถึงว่าตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราเท่าที่หนูเข้าใจนะมันคือเหมือนกับว่าสมัยก่อนอ่ะคนแบบที่เขาเพาะกายแบบเออกลุ่มคนที่เพาะกายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพอเขามีแข่งมีอะไรเงี้ยเขาก็จะมาที่นี่กันเออเหมือนกับว่าเหมือนแบบเป็นที่ที่แบบเป็นแบบแลนด์มาร์คหรืออะไรเงี้ยนึกภาพออกปะ
แต่ฉันเป็นคนเป็นคนไม่ไม่ turn on กับกับ
ผู้ชายกำลำ
เออฉันเป็นคนชอบผอมๆ
เอาเหรอจบผิดผิดประวัติงั้นเราไปต่อที่ลานสเก็ตบอร์ดค่ะขอบทุกคน
เออ เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เห็นไหมไปต่อเลย ไปค่ะ
โอ้ยรู้สึกโอ้ยรู้สึกดีอ่ะ
ใครเอาผู้ชายเหรอ
โอ้ด้านหน้านะคะตอนนั้นคือครื้นมาก และกลิ่นที่คุ้นเคย
ใช่เขียวมาก
เป็นกลิ่นเขียวมากนะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นกลิ่นอ่ากลิ่น
เออดีว่ะ จริง
โอ้ยนี่นี่
In the lane to the twin to Rome.
That's how you talk.
Who are they? I don't know. <laughs>
Hamilton with the
เสื้อดำเสื้อดำ
มึงมันเสื้อดำครึ่งทีมน่ะคนไหนอ๋อโอเค
ก็เสื้อดำไม่ใช่เสื้อม่วงไงมึง
ม้วนไหลอ่ะ และเดินมาตั้งนานอ่ะ ยังไม่ได้บอกเลยว่าที่เดินอยู่เนี้ยคือส่วนไหนของ แอล เอ ตรงนี้เขาเรียกว่า
Venice Beach
เวนิสบีชค่ะ
ซึ่งเกี่ยวอะไรกับเวนิสคะ
ก็คือมันจะมีคลองอยู่ด้านหลังตรงร้านอาหารน่ะ ซึ่งมันคลองเยอะๆ เหมือนเวนิสในอิตาลี
อ๋อ ก็เลยเรียกว่าเวนิสบีช
เออก็เลยเรียกเมืองตรงนี้เป็นเวนิส ตรงนี้คือคือ beach ของเมืองเวนิส ก็เลยเป็นเวนิสบีช
อืม อันนี้เชื่อถือได้
เชื่อถือได
เชื่อถือได้ค่ะ
้
<laughs> เพราะ
อันนี้ที่
อันนี้เชื่อถือไม่ได้
แล้วโซนนั้นที่เรียกว่า Muscle Beach เขามี muscle
อ่
อ่า
อันนี้ก็เชื่อถือได้นี่ไงที่ฉันบอก
า
มาดูเร็ว
โอ้มีอีกเต็มเลยอ่ะ
อ๋อนี่ นี่คือที่เขากระโดดแบบกระโดดข้ามคนกันอะ
โอเค โอเค
แล้วก็ตอนท้ายเว้ยก็แล้วมันก็จะตลกตลกตบมือสุดท้ายก็จะมาขอตังค์เราเว้ย
สนุกอ่ะ
สนุกเด้ออกแล้วเห็นไหมคิดมาแล้วคิดมาแล้ว
Let's do this, D J.
โอ้ยเพิ่งเริ่มเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วเขาจะเขาจะโชว์เดี๋ยวเขาจะโชว์เขาจะตีลังกาอะไรอย่างเงี้ย
Thank you for your patience.
โทรแบงค์ทำไม
ไม่เท่าที่มีเนาะ
เออให้เขา
สามคนยี่สิบ
For the grand finale, fellas, you know what we need? Get me at least one Asian guy. Get me a cool Asian guy for the show.
He said no, no.
I don't remember the glasses. All I know is when.
จะบอกหลักๆก็คือบริเวณนี้เป็นเป็นพื้นที่สาธารณะเป็นสวนเป็นหาด แล้วคนก็มาทำกิจกรรมกัน
ใช่ ใช่
แล้วก็ดูมี entertainment หลายอย่างนะคะมีทั้งกีฬาแล้วก็โชว์
อ่า
มันเหมือนกับเป็นโซนท่องเที่ยวด้วย เหมือนคนเขาก็มาเที่ยวมาพักผ่อน
อืม
มีบาร์ มีขายของที่ระลึก มันเป็นเหมือนแบบ one เป็นแบบ one of tourist attraction อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเอ่ออย่างตรงเมื่อกี้ที่เขาเล่นบาสกันอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็น Venice Recreational เหมือนกับว่ามันเหมือนเป็น
นันทนาการ
ใช่เป็นเหมือนกับว่าเป็นสวนอะไรอย่างเงี้ยเป็นตกใจว่าหน้าคว่ำหรือเปล่า
อันนี้เราอยู่โซนเราอยู่โซนสเก็ต
นี่นี่เดี๋ยวไปดูหลุมอันเนี้ยอย่างดีเลย
อุ้ยทำไมเขาเล่นแล้วดูลื่นจังวะ
พูดว่าอะไร
อ่ะ เป็นหนึ่งวันสำราญนะคะ แบบไม่ได้ไม่ได้ plan ล่วงหน้าเลยเลย แค่นัดเจอกัน พร้อมกับรับฟังปัญหาปรับทุกข์นะคะ unemployment ต่างๆ
ฉันไม่ได้ทุกข์นะ
โอเค ไม่ทุกข์นะเพราะมีความสุขที่แบบ unemployed โอเค
<laughs> ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์มีความสุข
ขอบคุณน้องทั้งสองที่มาช่วยแจมนะคะในวันนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คะที่มาพามาเที่ยว แอล เอ ฝากผลงาน
ฝากผลงานนะคะ ฝากผลงานอะไรดีตอนนี้ ผลงานทั้งหมดได้สายเอาไปหมดแล้ว ผลงานที่อยากฝากทุกคนนะคะ ก็คือตอนนี้เปิดช่องใหม่นะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่ที่ตั้งใจเปิดแยกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่ากลุ่มคนดูเนี่ยมันไม่เหมือนกันนึกออกไหมเออเราก็เลยแบบว่าเราสอนภาษาไทยในหนึ่งนาทีนะคะ
อ่า อ่า
ชื่อว่า One Minute Thai
อ่า
One Minute Thai
ส่วนเจ๊โบก็ผลงานที่จะฝากนะคะ
ไม่มีอะไรฝากค่ะ
ฝาก บี ทีเอส
ฝาก บี ที เอส ตอนนี้คุณแม่กำลังแบบ ดื่มด่ำกับ บี ที เอส มากค่ะ คือเขาเลิศมากค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าอาร์มี่ป่ะ
ใช่เป็นอาร์มี่
ใช่
ไกลบ้านในเทปหน้านะคะ จะไปที่เมืองไหนแล้วก็ใครไปแขกรับเชิญมาสนุกกับเรานะคะ ติดตามวันนี้ลาไปก่อนนะคะ จากลอสแอนเจลิสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แบตหมดยังอ่ะ
คนดูพี่คนน่ารัก
ใช่ มาก มากมาก
พี่น่ารัก อืม เป็นคนแบบมีความคิดอะนึกออกไหม
ก่อนไปเที่ยวครั้งหน้าอย่าลืมซื้อประกันการเดินทางนะคะ ใช้โค้ด FAROSE สิบแปด ขอบคุณชับค่ะ